ทำนายฝันกับเอ็กซ์เทวดา พร้อมตัวเลขเสี่ยงโชคแม่นๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ การพร่ำบ่นเพียงอย่างเดียว คือการลงทุนที่ว่างเปล่า ไร้ประโยชน์ หากคุณไม่คิดที่จะลงมือทำมันเลย สวัสดีครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคย หรือนานๆครั้งที่จะมีโชคลาภจากการเสี่ยง หรือได้ไม่คุ้มทุนที่ลงไปนั้น อยากจะขอแนะนำให้คุณลองเปลี่ยนจากการนำเอาตัวเลขต่างๆ ที่มีมามากมายทั่วทุกสารทิศ ลองหันมาพึ่งโชคลาภจากตัวเลขจากความฝันของตัวท่านเองบ้าง เพื่อบางทีตัวเลขที่ดีที่สุดและแม่นที่สุด อาจจะเป็นตัวเลขจากความฝันของตัวคุณเองก็เป็นได้ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้นักเสี่ยงโชค ที่ยังไม่เคยมีโชคทางการเสี่ยง อยากให้ลองเสี่ยงเพียงเล็กๆน้อยๆไปก่อน แล้วถ้าหากมีโชค ค่อยเพิ่มขึ้นในครั้งต่อไป มันก็เปรียบเสมือนการก่อกองไฟ ที่ต้องเริ่มจากเชื้อไฟเล็กๆ หลังจากไฟติดแล้ว เราจึงค่อยหาฟืนใหญ่หรือไม้ใหญ่มาใส่ เพื่อให้กองไฟนั้นใหญ่ขึ้นมา การเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง ก็เปรียบเสมือนการก่อกองไฟนี่แหละครับ ฝันว่าได้สวมใส่เสื้อผ้า หรือชุดสีต่างๆนั้น ความฝันลักษณะนี้ จะบ่งบอกให้ผู้ฝันรู้ล่วงหน้าว่า จะมีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีเข้ามาสู่ชีวิตของผู้ฝันอย่างมากมาย แต่ทั้งหมดนั้น ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า ผู้ฝันสวมใส่เสื้อผ้าลักษณะใด และที่สำคัญคือสีของชุด หรือเสื้อผ้าที่ใส่นั้นเป็นสีอะไร ผู้ใดฝันว่าใส่เสื้อผ้า หรือสวมชุด สีแดง สีม่วง สีดำ หรือสีส้ม ขอให้ผู้ฝัน ระมัดระวังเกี่ยวกับการไว้วางใจคน หรือการช่วยเหลือคนที่ไม่สนิทสนมมาก่อน บุคคลคนนั้นจะมุ่งร้าย คิดไม่ดีต่อผู้ฝัน ถ้าฝันลักษณะนี้ ขอให้ผู้ฝันนั้นทำตัวออกห่าง และให้ระมัดระวังให้มาก ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง อาจจะต้องเดือดร้อนจากเพศตรงข้าม ความรัก คนโสดหรือเป็นม่าย มีสิทธิ์ที่จะได้พบกับความรักครั้งใหม่ แต่จะเป็นคนกับคนที่มีเจ้าของแล้ว ส่วนใครที่ได้เลิกคบกันเป็นการชั่วคราว หรือถาวร แต่งานนี้ ฝันลักษณะนี้อาจจะมีรักรีเทิร์นกลับมาคืนดีกันก็เป็นได้ แต่ต้องรออีกสักระยะหนึ่งก่อน การเงินการงาน คนที่กำลังคิดจะทำการค้าขายหรือลงทุนอะไรสักอย่าง ช่วงนี้ฝันลักษณะนี้ให้รีบทำให้รีบลงทุน เพราะกำไรจากการค้าขายหรือการลงทุน รอคุณอยู่ ส่วนคนที่มีงานประจำอยู่แล้วในไม่ช้า คุณอาจจะต้องโยกย้ายสายงานที่ทำอยู่ และจะเป็นงานที่แตกต่างจากงานประจำ ตัวเลขที่ได้จากความฝัน หากผู้ใดฝันลักษณะนี้ เลขในกลุ่มนี้ จะต้องมีมาอย่างแน่นอน เลขที่ได้จากความฝันคือ 7 6 5 4 2 และ 3 ก็ขอให้ท่านผู้ฝันพิจารณาองค์ประกอบของความฝันให้ดี และการจับคู่ ก็มีส่วนสำคัญ ขอให้ท่านผู้ฝันพิจารณาและนำไปเสี่ยงโชค ขอให้มีโชคลาภ ได้หยิบเงินทองทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ